การ์ตูนเรื่องนี้มีเนื้อหาที่เกี่ยวกับพฤติกรรมทางเพศ ความรุนแรง และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม จึงมีการปรับปรุงภาพและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมบางส่วน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและในการอ่าน จะต้องใช้ชีวิตแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่ ถึงทุกคนเลือกทางเดินของตัวเองไม่ได้ แต่ทำไมเราถึงเกิดมาในเส้นทางนี้ด้วย <sighs> อยากกระโดดลงไปในถนนฆ่าตัวตายชะมัด เอาให้รถที่ผ่านมาชนจนตายไปเลย ไหนๆก็จะถูกชนแล้วเลือกรถแพงๆหน่อยดีกว่า <sighs> น่าสมเพชจริงๆ เอียด ชึบ เอ่อ สวัสดี ขึ้นมาไหม ถ้าไม่มีที่ไปแล้วก็ ผมต้องทำอะไรบ้าง ไม่ต้องทำอะไร Stranger ตอนที่หนึ่ง นี่ คิมจีโฮ ไอ้เวรนี่หายหัวไปไหนมา พอดีถูกจับได้ระหว่างทำงานน่ะครับ เฮ้อ ไอ้เวรเอ้ย หมับ ถูกจับได้งั้นเหรอ เพี้ย ระหว่างทำงานงั้นเหรอ เงินที่แกไปวิ่งราวมาเดือนหนึ่งยังไม่ถึงสองล้านวอนเลย แต่โคตรบัดซบเงินที่เสียไปมันเกินสองล้านวอนไปแล้วรู้ไหมฮะ นึกว่าคนอย่างแกจะมีประโยชน์แท้ๆ อุตส่าห์พามาอยู่ด้วย ให้ที่กินให้เสื้อผ้าใส่ ถ้าแกทำได้แค่นี้ ก็ไสหัวไปซะ ว่าไงนะ ฮะ ดูทำหน้าเข้า โกรธเหรอ โกรธเป็นด้วยเหรอไอ้ลูกหมา <coughs> รีบตัดสินใจก่อนจะพ้นสัปดาห์นี้ซะ ว่าจะรับข้อเสนอที่ฉันยื่นให้แกตอนที่พามาด้วยครั้งแรก หรือว่าจะไสหัวไป ตึกตัก คิดให้ดีๆล่ะ คิดว่าคนอย่างแกออกไปจากที่นี่แล้วจะเอาตัวรอดได้เหรอ บอกไปแล้วนี่ ว่าหน้าอย่างแกมันขายได้กับทั้งผู้หญิงและผู้ชาย พี่จ๋าเป็นอะไรหรือเปล่า พวกคนบริสุทธิ์ที่ไม่ได้รู้เรื่องอะไร ถึงจะคิดว่าเด็กๆพวกนี้เหมือนกันกับเราแต่จริงๆแล้วช่างต่างกันเหลือเกิน ถ้าเด็กพวกนี้รู้ว่าเรากำลังจินตนาการถึงเรื่องอะไรอยู่แล้วก็ พวกเขาจะทำสีหน้าแบบไหนกันนะ ตั้งแต่หยิบยกข้ออ้างในการวิ่งราวกระเป๋าสตางค์ของคนอื่นเพื่อที่จะได้อยู่ที่นี่ ไม่สิ ตั้งแต่ที่เราออกมาจากศูนย์พักพิงและรับข้อเสนอของลีซุกออน ที่ถามว่าจะไม่มาด้วยกันหรอเมื่อสองปีก่อน เอาแต่ถูกทุบตีและถูกแย่งเงินที่หามาได้ระหว่างที่ทำงานมามากพอแล้ว ถ้าไปจากที่นี่ก็ต้องอดตายอยู่ดี ไม่มั่นใจหรอกว่าเราจะทำตามที่คนอื่นต้องการได้ เพราะอย่างน้อยเราก็ไม่อยากจะเดินลงเหวด้วยตัวเองสักเท่าไหร่นักหรอก ถึงจะผิดกฎหมาย แต่เราก็ไม่ควรอยู่ ในรั้วอันแสนมั่นคงนี้หรอก มันเป็นประสบการณ์ตลอดสองปีที่ทำให้เราได้รู้แบบนั้น ว่าไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ แต่ถ้าบอกว่าจะเป็นคนกินเครื่องในของเราเองก็น่าจะเข้ากว่า ท่าทางเหมือนพวกปีศาจเลย จ้องอะไรตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ลงไปสิ ถึงแล้ว ยิ้ม ติ๊ง ตึกตึก สองพันห้าร้อยแปดสิบ ตั้งรหัสอะไรแบบนี้เนี่ย นี้เนี่ย โล่งจังเลยแฮะ นั่งตรงนั้นก่อน พอดีที่บ้านมีแต่น้ำเปล่า กินมื้อเย็นหรือยังล่ะ ยัง มั่นใจอะไรถึงได้ดูชิลขนาดนั้นเหรอ อายุราวๆพวกนายน่าจะชอบกินไก่ทอดหรือเปล่า อ๋อ อายุเท่าไหร่แล้วล่ะ เออ แปลกแฮะ ยังไม่บรรลุนิติภาวะ งั้นเหรอ ฉันสั่งไก่ทอดให้แล้ว ถ้าเขามาส่งก็ใช้หนี้จ่ายก็แล้วกัน เอาอะไรมามั่นใจถึงกล้าปล่อยผมไว้คนเดียว <laughs> นี่อะไรเหรอ อัยการเหรอ ยอน อูจอง สำนักงานอัยการกรุงโซล ถ้าเป็นอัยการแต่กลับถูกยกเค้ามันน่าขายหน้านี่ เพราะงั้นทนหน่อยล่ะ ปิ๊ง โปรดติดตามตอนต่อไป